เธอทำอะไรอ่ะ
อ้าว งั้น หิวไงตอนดึก ไข่ข้นปู กินหรือเปล่าล่ะ ถ้ากินเดี๋ยวจัดให้ นี่ไงมีเนื้อปูอยู่ นี่เลยเนื้อปู วันนี้เราทำไข่ข้นปู หิว ดึกๆเอาไข่ไปแล้ว นี่ใส่ไปเลย พริกไทยเล็กน้อยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ขาดไม่ได้ นมสด ใส่เข้าไป เติมนมสดเข้าไป มันๆหน่อย ตามด้วยเนื้อปู ไข่ข้นโคตรปูมาเลย จัดไปยาวๆ หิว นี่กันเชียงปูนั้นเลย เอาแบบว่าสุดยอด พอแล้วเนาะเดี๋ยวกินให้หมด ยั่วๆ วันนี้ ไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการทำ นี่เลยครับผมใส่น้ำมันลงไป โอเคอย่าเยอะนะครับ อีกหน่อยแล้วกัน อย่าเปิดไฟแรงนะครับผม นี่เลย ไฟ ธรรมดา นี่เลย ใส่ไปครับผม ทุกคน ไข่ข้นปู ถ้าไฟแรงจะเป็นไข่เจียวนะครับ ขอบอกเลยว่า ประมาณนี้ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยนะ นี่เลยครับผม ดูครับเน้นๆราดลงไป โอ้โห ร้อนมากเดี๋ยว สองจานครับผมรอบดึก ตากล้องลงมา แอบถ่ายเรา อีกหน่อยแล้วกัน นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปชิมกันครับผม ไข่ข้นครับผม เดี๋ยวมาชิมกันเลย ราดข้าว มีนี่ครับผม ขาดเป็นน้ำพริกน้ำปลา แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วแต่ชอบแต่ผมชอบมีพริกน้ำปลานะ สุดยอด ล้วน มีตองจ้ำด้วยเอาไป เพื่อนปั๊บ ใส่ไป ผมชอบกินเผ็ดเผ็ด ใส่ไปเลย หิวครับรอบดึก อร่อยมาก ส่งของ จากนั้นติดมา ซื้อปู ที่แกะแล้ว มา2 กล่อง กะว่า ก็วันนั้นกินไปแล้ว กะว่าจะ ทำกะเพราปู กินบ่อยแล้วครับ นี่ก็ไข่เจียวปู ไข่ข้นดีกว่า เจ้ามาต่อ ปูเน้นๆ เอาเลย เจ็บปู สุดยอดเลย ลองดูวาซาบิดู นี่ วาซาบิไป คนตัวอะไรฮะ ไข่ข้น เครื่องวาซาบิ เอาจอนด้วย ยอด อร่อยจริงครับ อร่อยมาก รอบดึก หิว ต่อครับผม นี่ซีฟู้ด วันนี้ผมว่า เรื่องผมชอบนะ น้ำซีฟู้ดอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เขาถือพริกน้ำปลา แต่ไม่รู้ว่า ที่ทางใต้ครับผม ร้านแถวสุราษฎร์อ่ะ มีหรือยัง ไข่ข้นปู ไข่ข้นกุ้งอะไรเงี้ย ต้องลองดูครับ เพราะว่า วัตถุดิบอะ ทางเรา ถูกไง พริกน้ำปลาเด็ดสุด อร่อยมาก ทำเองครับ ทำเองกินเองนักเลงพอว่างั้น ใส่ไปวาซาบิ ว้าว ยอด อร่อยมาก รอบหน้าครับผม ผมทำ ไข่เจียวปู แบบว่า ไส้ทะลักเลย สุดยอดจริง เนื้อปลานี่แบบ พริกหมดแล้วอ่ะ พริกไม่มีอ่ะ บอกเลย ใช่ เอาอีกนิดนึง นี่เลย <coughs> สุดยอด ไข่ข้นปูครับผม ลองไปทำดูครับผม อร่อยจริง บอกเลย เดี๋ยวรอบหน้า ไข่เจียวปู เด็ดแน่ๆ เราแบบไส้ทะลักเลย <coughs> ถ้าเราไปทำกินถ้าเราไปสั่งกินร้านอาหาร มีอยู่ร้านหนึ่งครับ อยากไปมากเลย <coughs> แต่รอคิวนาน จานละพันไข่เจียวปูจานละพัน เดี๋ยวผม จัดให้ บอกเลย คลิปหน้า เราผมไปส่งของที่ กาญจนดิษฐ์ ซื้อปูมา ไม่เข้า ก็อย่าลืมนะผม ฝากไว้กดแชร์ เบิร์ด 360 องศาฟิตเนส ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน เราจัดส่งให้คุณได้ทุกที่ ซื้อจริงหรือเปล่าเหอะ ส่งให้ ส่งฟรีก็ได้ ตามนั้น <laughs> ทักมานะครับผม ข้างล่าง จะมีลิงก์อยู่ Facebook Page Line แอด แต่ส่วนตัวก็ได้อะทักมาเลย เบอร์โทรก็มี เจอกันคลิปหน้า ไข่เจียวปู โอเค บ๊ายบายครับผม